สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สิมีไก่คั่วเค็ม แล้วก็แกงจืดฟักหมูสับ แล้วก็เห็ดนางรมหลวงย่างค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หนูเสียบใส่ไม้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอามาย่างกันค่ะ ก็เป็นเมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูจืดๆ เนาะค่ะ สิบ่ค่อยมีเผ็ดค่ะมื้อนี้ แล้วก็อันนี้คือสิเฮ็ดไก่คั่วเค็ม หนูสิเอาไก่มานึ่งให้มันสุกก่อนค่ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกจักหน่อย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เอาค่ะพี่น้อง นึ่งไก่พอสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ลงไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เฮาผัดไก่เริ่มสุกแล้วจ้า เพราะว่าเมื่อกี้เฮาใส่ซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วขาวลงไปแล้วค่ะ พอไก่เฮาเริ่มสุก เฮาหรี่ไฟลงค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูหนึ่งไก่คั่วเค็มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดเมนูต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้คือเฮาย่างเห็ดนางรมหลวงค่ะพี่น้อง คือเฮาบ่ก่อเตาถ่านบ่อิหยังซี้ค่ะ เฮาย่างในกระทะย่างจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างกลับไปกลับมาค่ะ มันเหลืองหอม เฮาก็เอามากินได้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้อง กับข้าวแลงนี่ค่ะ บัดนี้มากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมนูมื้อนี้ก็สิออกทำนองแบบว่าเมนูลดความอ้วนเพื่อสุขภาพค่ะ ไก่คั่วเค็มนี่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ไก่เป็นส่วนน่องมันเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนน่องมันสิบ่นุ่มคือส่วนสะโพกเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้แกงจืดฟักกับหมูสับค่ะ ปั้นก้อนค่ะ น้ำซุปกลมกล่อม และเห็ดย่างค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่ะ เห็ดย่าง เห็ดย่างนี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดๆค่ะ แซ่บ มันสิตัดกันค่ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆกินค่ะ นี่จ้ะ เห็ดนี่ เห็ดนางรมหลวงเด้อค่ะพี่น้อง ตรงปลายมันนะคะ ตรงดอกมันข้างบนนะคะ มันสิกรอบๆค่ะ นุ่มๆ แต่ว่าตรงโคนมันนี่ค่ะ มันสิเหนียวๆจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ ก้อนหนึ่งก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เมนูแต่ละมื้อก็สิสับเปลี่ยนวนเวียนกันไปค่ะ ไทยแหน่ อีสานแหน่ค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ ทุกผู้ทุกคนจ้า